ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษวันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องบุคคลผู้ควรแก่ของทารรบุญในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสกทาคามีหน้า53จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่23หน้าที่301ข้อที่149่ิกขุทั้งหลายบุคคล8จําพวกนี้ ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าแปดจำพวกอะไรบ้างคือหนึ่งโสดาบัน 2. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสตาปฏิผล 3. ส,สกาธาคามี 4. ผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกาธาคามีผล 5. อนาคามี 6. ผู้ปฏิบัติ เพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งอนาคามีผล7จ็อรหันต์แผู้ปฏิบัติเพื่อกระทําให้แจ้งซึ่งอลาตผลพิกกุทั้งหลายบุคคล8ปดจำพวกนี้แหลเป็นผู้ควรแก่ของคำนับควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าผู้ปฏิบัติแล้วสี่จำพวกและผู้ตั้งอยู่ในผลแล้วสี่จำพวกนี่แหละสงที่เป็นคนตรงเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทําให้เกิดบุญเนื่องด้วยอุปธิแก่มนุษย์ทั้งหลายผู้มีความต้องการด้วยบุญการกระทําบูชาอยู่ทานที่ให้แล้วในสงฆ์จึงมีผลมาก